แม่บ้านทันสมัยยุคไฮเทคแบบนุชนะคะ สามารถเอาใจลูกชายสุดที่รักได้เสมอ วันนี้เราอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าจัสตินเองอยากทานไข่พะโล้ขึ้นมา เดี๋ยวนุชจะบอกให้แล้วกันนะคะว่าเคล็ดลับในการทำไข่พะโล้ที่ง่ายและสะดวกในเวลาที่เรามาต่างจังหวัดอย่างเงี้ยทำยังไง เริ่มต้นเลยดีกว่าไอ้แกงอะไรอ่ะ วันนี้นุชจะใช้ปีกไก่นะคะ เป็นปีกไก่ช่วงบนสักประมาณครึ่งกิโลอ่ะ10 ชิ้นใส่ลงไปเลยจัสตินหมัก เราใส่ปีกไก่ลงไปในพะโล้เนี่ยจะทำให้รสชาติของไข่พะโล้เราเนี่ยหวานขึ้นนะคะ โอเค หลังจากนั้นก็จะใส่ผงพะโล้โลโบ
ได้ด้วย
ก็ง่าย อ่ะจัสตินคลุกค่ะ
หอมดิ
หนูก็จะหันมาทำ น้ำพะโล้ของนุชนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยนุชก็ใช้ น้ำมันทำข้าวใส่ไปก่อน ตามด้วยกระเทียม รากผักชี <laughs> ลูกตกใจ นี่แหละตัวทำให้อร่อย โยนเข้าไปเลยนะคะ ใช้ได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะขอเก่งมากลูก ขอยิ้มหน่อยนะ ตอนนี้นุชกำลังเจียวกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ ให้หอมเลย หอมไหมลูก
หอม
กระเทียมกับรากผักชีเริ่มเหลืองแล้วนะคะ นุชก็ใส่ปีกไก่ของจัสตินลงไปเลย ตอนนี้ก็เร่งไฟขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ไข่พะโล้ของจัสตินพิเศษกว่าหน่อย เป็นไข่พะโล้ของเด็กนะคะ นุชก็เลือกใช้ไข่นกกระทาแทนไข่ไก่หรือไข่เป็ด พอไก่นุชเริ่มเหลืองแล้วนะคะ นุชก็เติมน้ำไปสักประมาณ3ถ้วยนะคะ เติมลงไปเลย 1
ปาดนะครับ
2 3ถ้าเกิดเราอยากจะทานพะโล้ที่มีปีกไก่เนื้อเปื่อยๆเนี่ยเราก็ต้องรอนะคะ ระหว่างที่รอเนี่ยเราจะต้องใส่เครื่องปรุงเพิ่มนิดนึง นั่นก็คือซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคะ ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะ
นี่คืออะไรครับ
น้ำตาลปี๊บค่ะ ไม่เคยเห็นใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไม่เคยเห็นครับ
ปกติจะเห็นเป็นน้ำตาลทรายใช่ไหมคะน้ำตาลปี๊บนี่ก็ทำมาจากอ้อยนะคะ
หวานไหมครับ
หวานเลยอาจารย์ต้องลองทาน เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวเหรอคะ
อย่าเล่น
<laughs> หวานนะคะ ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมคะเนี่ย
หวานครับ
มีอีกตั้งหลายอย่างเนี่ยในโลกนี้ที่จัสตินยังไม่เคยเห็นหม่ามี้จะพยายามให้จัสตินรู้มากเท่าที่หม่ามี้จะสามารถทำได้เลยโอเคไหม ตอนนี้ก็เราก็ต้องรอให้ปีกไก่เปื่อยนะคะถึงจะอร่อยนุชก็ เติมหัวกระเทียมนะคะที่ปอกเปลือกแล้วใส่ไปสักหัวหนึ่ง และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคู่กับไข่พะโล้ก็คือเต้าหู้นะคะนุชก็มีทั้งเต้าหู้เนื้อปลาซึ่งเป็นเต้าหู้ของจีนกับญี่ปุ่นหาซื้อง่ายแล้วก็เป็นเต้าหู้ทอดนะคะปกติธรรมดาที่เห็นทั่วไปค่ะเป็นเต้าหู้สี่เหลี่ยมทอด แล้วก็อันนี้ก็พิเศษนิดนึงเพิ่มรสชาติเป็นลูกชิ้นญี่ปุ่นนะคะ ก็เขาขายเป็นแพ็คๆนะคะจะใส่ลงไปด้วยก็รสชาติอร่อยดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือซีอิ๊วดำ จะทำให้น้ำไข่พะโล้ออกสีดำๆน่ารับประทาน ใส่ไปนิดเดียวพอตอนนี้นะคะปีกไก่เราก็เปื่อยแล้วเราก็ใส่ ส่วนประกอบที่เหลือเลยก็คือไข่เจ้ากี่ฟองดีฟองเดียวก็พอนะ <laughs> กี่ฟองดีคะ
5 ฟองฮะ
5 ฟองเหรอมามี่ใส่หมดเลยแล้วกัน
หมดไปแล้วครับ
เผื่อเพื่อนๆจะซินด้วยได้ไหม แล้วก็ใส่เต้าหู้ เต้าหู้ปลา เต้าหู้ทอด อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นของญี่ปุ่นใส่ลงไปเลย เหลืออีกไม้นึงเอามาใส่ให้หมดเลย
จะกิน
เอ้ย <laughs> มามี่รู้จะแอบทานแล้วสิคะเนี่ยอันนี้เคล็ดลับของนุชเองใส่พริกไทยเม็ดไปก่อน ถ้าใครชอบไข่นกกระทาแข็งๆนะคะ ให้ทำทิ้งไว้หรือเคี่ยวนานๆก็ได้หรือรับประทานพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ได้แช่ตู้เย็นไว้นะคะและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดกลัวว่าสีของไข่นกกระทาเนี่ยยังเป็นสีขาวอยู่ไม่น่ารับทานนี่ก็ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มเข้าไปอีกทีนึงได้นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวแต่ รอให้ไข่ออกเป็นสีน้ำตาลอีกนิดนึงแล้วก็ตักเสิร์ฟรับประทานพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยไข่พะโล้นี่ถ้าสมมติว่าทานเหลือนะคะเอาใส่ตู้เย็นทานได้อีก 2-3 วันเลยนะคะ
สวัสดีคุณแม่
เรียบร้อยแล้ว แป๊บเดียวเองน่าทานไหม
ได้ครับ
<laughs> หอมคำหนึ่งก่อนค่ะทำ ไปเลยไปทานเลยนะคะ